สวัสดีครับ วันนี้กศน.อำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง ขอเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอรัษฎา ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พิธีวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมอำเภอรัษฎา วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรวุฒิขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา พร้อมด้วยคณะครูและลูกเสือกศน.อำเภอรัษฎา เข้าร่วมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งลูกเสือไทย ซึ่งจะมีพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรวุฒิขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นาย Kiti Kitipoom เองเสง นายคารันอ่วมเกิด ครูกศน.ตำบล และนางสาวศรีวิมลชุ่นย่อง บรรณารักษ์ เข้าร่วมประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ แปด บ้านหนองครก ตำบลหนองปลือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรวุฒิขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นายสอนใจเพชรฉุย ครูผู้ช่วย เข้าร่วมการประชุมเปิดตัวศูนย์เรียนรู้ในการต่อต้านการทุจริตในรูปแบบออนไลน์ ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดตรัง ณ โรงแรมเรือรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดตรัง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอรัษฎา จัดประชุมองค์กรนักศึกษาทั้ง ห้า ตำบล เพื่อคัดเลือกองค์กรนักศึกษาระดับอำเภอ โดยมีนายสรุตขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา และคณะครู ร่วมเป็นที่ปรึกษาและแนะนำการดำเนินงานขององค์กร วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรวุฒิขันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา พร้อมด้วยคณะครูและนักศึกษา ร่วมกิจกรรมถวายเทียนพรรษาและทอดพระป่าสามัคคี ณ วัดกรองปาง ตำบลกรองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรวุฒิ กันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นาย Kiti Kitipoom เองเสง ครูกศน.ตำบลหนองปลือ เข้าร่วมอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรม ฝึกอบรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน และเทคโนโลยีการจัดการขยะมูลฝอย ณ ศูนย์กาแฟรัษฎา ตำบลหนองปลือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรวุฒิ กันคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอรัษฎา มอบหมายให้นายสอนใจเพชรฉุย ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน ในการจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ณ โรงแรมไอเฟลอิน จังหวัดระนอง ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอรัษฎา ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ